สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมาชมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยว่ามีกี่เหรียญและเป็นเหรียญเป็นยังไงบ้างมามาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าทั้งสิบสองเหรียญเนี่ยมีลักษณะอย่างไรไปดูกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นที่ผมสะสมเอาไว้นะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับเริ่มจากเหรียญกลมเหรียญนี้นะครับเหรียญกลมเหรียญนี้นะครับคือเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับคือเหรียญ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับพิมพ์ณกลมนะอันนี้นะครับ ดูตัวณนะครับเป็นรูปทรงกลมเรียกว่าพิมพ์ณกลมนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับนี่นะครับนะอยู่ในเลี่ยมนะไม่ได้ถอดให้ดูนะครับทุกคนอ่าเหรียญต่อมานะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงนะครับอ่าต่อมาอันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับทุกคนอ่าเป็นเหรียญทองแดงเช่นกันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญที่สี่นะครับนะต่อมาเหรียญที่ห้าครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับอันนี้หน้าขี้กากนี่เป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะครับทุกคนนะอ่าอันนี้เป็นเหรียญที่หกนะครับอันนี้สึกหน่อยนึงนะครับนะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับทุกคนต่อมานี่อยู่ในเลี่ยมนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับอันนี้รู้สึกว่านะครับจะเป็นเหรียญที่ผมเก็บได้เหรียญแรกนะครับเมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับนะเหรียญนี้นะอยู่ในเลี่ยมอาจจะดูยากนิดนึงครับแต่ว่าผิวเนี่ยสวยมากนะครับทุกคนผมก็เลยเลี่ยมเอาไว้นะอาจจะดูยากนิดนึงครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ดูนะเดี๋ยวหยิบให้ดูนี่อะครับนี่โอ้ย ดูยากนิดนึงนะครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับนะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดน่าจะเป็นกระไหลทองเพราะว่าเห็นคราบทองทองอยู่นะครับมีความเรียกว่า เก่านะครับมีความเก่านะครับถึงยุคนะครับนะอ่าต่อมาครับอ่าต่อมามาดูอันนี้ก็เป็นเหรียญ เรียกว่า เอ่อเป็นทองผสมกันแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเป็นทองผสมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญหล่อนะคุณเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อนะครับที่ผมมี <laughs> มันมีทั้งเหรียญหล่อแล้วก็ไม่หล่อนะนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงอันนี้สึกมากนะครับ หน้านี่ไม่เห็นแล้วนะครับหลังก็ไม่เห็นนะครับอ่าแต่ว่า ความเก่าได้นะครับผมก็สะสมเอาไว้นะครับต่อมาอันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงเช่นกันครับนะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะครับต่อมาอันนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะ เหมือนเป็นทองฝาบาทนะเหรียญนี้หูห่วงขาดด้วยนะครับปิดไฟหน่อยนะครับก็ยังมีความสวยอยู่นะครับนะมีความสวยอยู่นะครับอ่ะนี่ไล่ให้ดูเริ่มจากเหรียญ เหรียญหล่อแล้วก็มามีเหรียญสึกเป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงอันนี้ผิวนี่เก่ามากนะครับคือความเก่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเหรียญเนี่ยโดนอากาศมากน้อยแค่ไหนนะครับนะถ้าโดนมากก็จะเก่ามากครับโดนสัมผัสมากก็จะสึกมากนะครับนี่ก็เป็นนะครับเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญนี้นะ เชื่อว่าเป็นเหรียญอืมยังไงดีอะนะครับกระไหลทองก็แล้วกันนะครับคือผมจะสะสมเหรียญที่เรียกว่าไม่เหมือนกันนะครับเอามาไว้รวมกันนะครับเพื่อที่จะศึกษาผมจะไม่บอกว่าแท้ไม่แท้นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมมีนะครับทุกคนครับ